ดีป่าลุงบัจกุทุกคนสุบังสุบอนมื้อนี้กับมาพบพ่อก็คือเก่าเนาะกับช่อง
สบายดีป่ะลูก
เขยหล่า มื้อนี้ทำมาสอนเนาะ
มาสอนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องวันนี้มาสามคน น้องดำน้องมอสแล้วก็เขยหล่าพี่น้องเอ้ยมาหาสอนคือเก่ามาอยู่ให้กิน ช่วงโควิด
พายเก่าพายเดิม
พายเก่าพายเดิมเพราะว่าพายอื่นบ่มี บ่แม่นว่าบ่มีกุ้งบ่มีเขียดได้บ่มีหอนน้ำ
น้องนี่ยังว่ามีน้ำแน่
แม่นเอ้า
มีหดปลา
เออลงน้ำพี่ลงสิเด้อ
ไง
ลงน้ำพี่นี่ลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เขาก็เป็นคนถือกระตาเป็นตากล้องเคยหลาเนาะ
เด้ดาวก่อน ตัวบซิว
ไป
ลง
มาอยู่ก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ดีไม่ดีหรือน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบาก
พักก่อนก็ได้
บัดนี้ก็สิลงสอนนะ
นะ
ลงไปเลย
โตใหญ่
ไป
ใส่นะ
ค่อยๆพยายามมันมัน
เออโอ้ยพี่ดาว เอาคน
นะ
โอ้ยใหญ่เลยมันโอเคเลยเนาะเอา
ไปยุดยุดสีเลี้ยวไปตรงนี้ ยังขึ้นไปอีกผู้ให้มันนำเลิกๆ
ผมจะเป็นตื้อ
มาลุ้นกันพี่น้องเฮ้ยบาทเล่
บาทแรกบาท
เก้าห้องมาบ่เคยพลาด
บาทแรกบาทมาน
บาทเล่บาทมาน
สอนแท้ตื้นก่อนบ่เพิ่มสอนแท้เลิก
ยังดาว
สอนแท้ตื้นก่อน
เอาจับเธอเลิกเลยได้ดาม
บ่มักมันแค่ตื่นเนาะ
มาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้ามาแต่เก่าพอได้กินอยู่
พอได้กิน
มาเบิ่งมื้อนี้อีก
ว่าจะได้หรือไม่ได้
ว่าจะได้หรือบ่ได้
ทางที่สิได้
ท่าทางคือสินักน้ำ
เย็นสบาย นะ
เบิ่งเลิกหนึ่งใด
เลิกไม่ใสเอาลงคุ้ง
เสียงหัว โอ้เพียงคอยัง
มาแล้วแม่ดำพี่มาอยู่ทางพี่ข้างหน้าโลก
เพียงคอยังคอว่าได้ดำ
อยากไปพูด
มาไปย่างตามตามไปนะ
มันต้องกว้าง กวาดเดียวเต็มแง่
บาทเดียวมันเต็มแยงอันเนี้ย
โอเค
เอ้ยเกยเลยจ้ะ
คือเบาแค่เนาะ
มันจะเต็มแง่งเลยวันนี้
เอาว่านักนักเดียวนี่นะ
หนักนะ เอาโอ้มันก็พอดีดีนะ ดีดีกัน ตื้นแหลกำลังอุ่นนี่
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง อย่าไปอย่าไปพูด มาลุ้นนำกัน คือบ่พี่น้องเอ๋ยแต่ว่ามาแต่เก่าบ่เคยพลาดนะ
บานแรกนะ
บาทใดก็บ่พลาด
บานแรกแหกมา
ตึกนะแม่ตึกไง
โอ้อ้าวคุณน่ะ
คือบ่คู่
ปู
ใช่ใช่
คือคือคือ
คู่ อืมคือคือเอามาสั่นซะก่อน
คือคือบาดแรงแห่งมัน
เอายัดลงมาอีก
กล้องบ่โฟกัส
เด้อจะเพิ่งจะเพิ่ง
ขึ้นแล้วนะ
โอ้ยขี้ดินเต็มอยู่ทางโต๊ะนะ
ผู้แย่งก็ขาดไปแล้ว
ยังกะขาลีห้อยปิ้งไงติ้ว อ่ะต้อมใส่กันวะ เขาจะมาสอนก่อนเขาบ่ตอมมาทันลงมาทางโต๊ะนะ เอาขึ้นไป เขามาสอนก่อนเขาบ่จาก
บุแม่นนะ บอกจริง
เออลาอยู่จึงมาดูหมดดำ มันคือกระโดด คือคือคือ นี่พี่น้อง เห็นเยอะดำ
กล้องบ่โฟกัส เดี๋ยวหลายเติบบัดแรกแห่งมัน
เออ ชันมาทางนั้นนะมึงในเต็มอยู่นะ
ปุ้ย
ชันมาจับขึ้นมาดีๆนะ บาทแรกพี่น้องเอ๋ย
แหกมัน
แหกหมานเขาว่า มีแต่ตัวใหญ่ๆ
พุดิโก้ย
ปูคงไง
บ่เอากู อ่าตัวบัดชันมาสิกันมา ผู้อุ้ยดำ ผู้
โอ้ย
บักลายหนึ่ง
โอ้ยละเติบ
จวดโลดมอด เอานี่เฮ็ดปึ๊บโลด
เละ
เออ
ระวังอย่าเหี่ยอะไร
จับขึ้นจับขึ้น
เออลองเฮ็ดเฮีย
ข่อยโอ้ยข่อยเสียบมันออกเบิ้ง
เออคือ เฮ็ดอีก
คุมคุม
โฮม
ไพ่ก็ข่อยคือเก่งเฮ้เรื่องนั่นนี่นะ
อืมกู อ่ะเก็บเอาบ่ทันเอาออกเก็บซะก่อน มันย่างอยู่นี่นี่เก็บเอานี่ เจ้าท่าอยู่ไอ้ดำ
ถ้าไอ้
โอ้
บัดแรกแห้งมันเกือบเครื่องกระทา
ป๋าเกือบเครื่องเลย หลายดีเนาะ บางเลขเกือบเครื่องก็ตาพี่น้องเอ้ยน้องดำว่า เบิ่งดูหมด เก็บเอาให้หมดเบิ่ง นี่มันคือออกมาบ่ อันแยงขาดบ่
แขนขาดนี่ค่ะ
เต็มอยู่นอก
เมียงขาดเมียงขาด บัดนี้ก็ล่างบัดนี้ แส่แม่น้ำมันยังบ่ตายอีแม่ก็ยังแส่
มาสิเสียนี่มา
อืมที่ออก
มา
บ่ใช่เน่มันสิไปหมด
คอยคอยข้างก่อนเคยดาว
เออข้างใดเคยเคยข้างนะ ข้างไหน
เนี่ยปิ่นปิ่นไปจากสิ่งไป ปิ่นนอนสิบ่บ่บ่ต้องปีนนะสิบ่มัน
อืม
เออนี่ เว้ย
รอไปทางไหน
ลงไปเลยบาทที่สองแบบนี้
อ่า
อุ้ย
ที่สุด
จัดไปโอ้โห
อย่าไปทางพูน รอไปทางไหน
โอ้โหปักเหล็กหน้า
นี่แหละเลือกสุด
โอ้เหล็กอยู่บนตีน
อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
ต้องนี้บอกเลยจ้ะ
ทางพูนมันกินปลาลาย อย่าไปยังมายังเที่ยวเอาเจ้าจอมปลา
บาทที่สอง
เอามานั่นมันแม่กระตา
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ครั้งนี้ฮะฟ้าเออ
ข้างนี้ช่องสีนังนำเนาะ
คือจะ คุณนะ
ล่างละ
เอาเฮาคือมวนเทว่า
ฮัดบ่มีว่ะ
บ่มีอะไร
บดแล้วบ่จัก
ดึงดึง
แย่งกะขาด
เป็นน้ำโต้นั่นคือพญาค่ะ โลโหมด
กล้องบ่โฟกัส
อ่ะขึ้นมา ยกยกอันนี้มาก่อนชันมาเออชันลงมา
โอ้ มีหลายเติบ
โอ้ หลายเด้อหลายเด้อชันลงมา
หลาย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 
อู้เป็นอย่างสิตัวมี มา
ว่าพี่ชื่นแล้วเพื่อให้มันถือ
พูดตัวเก่าอยู่เลย
เอามา
มากู
มา
เอามากระตา
กะกูกะตา
มาเต็มเก่าอีกเต็มเฮาอีก
เออจัดเลย
เปิดมาบาทที่สอง
เปิดเบิ่งดู
อายะ
เบิ่งดูกล้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออถ่ายรูปดู ตอนนั้นแหละ ถ่าย โอเค
เบิ้งเต็ปนี่ชิดให้เบิ้ง
นี่นี่พี่น้องนี่ ปาดใหญ่เลย
เด็ดตัวใหญ่
เบิ้งสเต็ปมานี่
อ๋อสเต็ป
สเต็ป
สเต็ป
สเต็ปสเต็ปเอาดีๆสเต็ป
โอ้ยสีเท
อ่ะ
สีเทตัวเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ้งสเต็ปเฮาพี่
เออเบิกเบิก
เคยล่าพี่เคยล่าพี่
อ่านจะเต็ปกันละ
นั่น
นั่น
หน้าเนี่ย
จ้า
โอ้ตัวใหญ่เว้ย้
โอ ยอันนี้สเต็ปพอสีเทตัวเก่าถิ่ม
เห็ดบัวเป็นเลย
บอแล้วมันอยากได้ตัวใหม่
เปลี่ยนบ่มันจังได้หลาย
เปลี่ยน เออ
ตักหมดมือ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
สเต็ปจีนี่
เก็บมาเก็บมาเก็บมา นี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวโล่งๆ
อืมตรงลง
พี่น้องเอ้ย
นี่นะสีส้มมาดำสักก่อนสักบาท
โอ้ยอย่าไปไล่กุ้งนะ
นี่อะไรกุ้งนะ ไปไปจ้ะ
ไม่ไปใส่
บอบอไปแล้ว
เริ่มดำย่างได้
ไปแล้ว ไปแล้วจังเล่น
ดำ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อยาก
เป็นยังกัน
ปัจจุบัน อย่าหาเล่นนะโอ้ย
อยู่กับพี่ลำบากนะอยู่กับน้องจะสูน
มามามา
มาบาทที่สามนะบาทนี่
หยุดก่อนมาที่ทางจังหวะ
ที่สามเนาะ ขึ้นมา
สาม
วันที่สี่แล้วมาจักเนี่ย
แบบที่สาม
เห็นนะ จักจีได้ร้ายได้หน่อย
มันร้ายอยู่แล้วแหละ
หูแต่ว่าได้เล่นนัก
หัวแต่ว่าได้เล่นน้ำปะ เขาว่านักกันนักน้ำนะเด้อ
นักจักหนักยังหนักกะลีรอบนี่ จะว่าได้ลายบ่จะ
ป้า
อ๋อเป็นไง
ไหน
เปิดขึ้นมารอบที่สองรอบที่สาม
สาม
ก็ เถิดบ่
เอาสันลงสันลงจากล่างลง โอ้
เห็ดดีๆเนี่ย เปิดมาปู ได้หลายได้หลอดนี่ก็โอ้พอได้พอได้
บ่ได้นั่นไดยี่ผู้ ตัวอีสังนี่นะ
ตัวกุ้งตัว อย่าเติบอย่าเติบ
ให้ตืบอีก เอาสเต็ปเอาลองเบิ่ง
เอาสเต็ปเอาสเต็ประบาวชิน อืดหลายเติบหลายเติบ
โอ้ย กูบ่ได้อึดแต่อยาก
บ่ได้ยืดบ่ได้อยาก
บ่ได้อึดแต่ว่าอยาก คันบ่อยากเฮาบ่มาดอกพี่น้องเอ้ย
สเต็ปมันตกเนาะห้องน้ำเบิดอ้าว ว้าย
สเต็ปนี่โอ้ยบ่ตก
เก็บ
บ่เบิดซับสเต็ป
เก็บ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 น้ำ
เก็บเก็บ
เจ็บนะ
โอ้ได้หลายเติบเลยพี่น้องผู้ มึงไง โอ้
สเต็ปคอยเอา
อุ้ยเราเห็นนะ
ตึกแหนะ
ทางน่ะก็ตึกแห ตึกแห
ดีไม่ดีต้องลอง มีเรื่องกว่าหรอกนะ
ปลาน้ำจนขึ้นมาตัวละสาม
อืมได้ได้ได้ดำสเต็ปนี้ครับ ดำดำ
หยุดก่อน ผลงานเฮาพี่น้อง นี่เบิ่งอย่าไปดัง เอาหัวเข่าเนี่ยอย่าตีง ถือว่า
หลายเติบ
ได้ลายอยู่พี่น้องเอาออกมือน่ะ สั่งภาพเฮานี่
ผู้ได้ไล่กูหมูคนรู้จักแล้ว ข่อย
ผีเลยน้ำตมตัว
อ้าว
<laughs> อ้าวเว้ยไม่เกิดไรเลย
ตกลงไพ่ได้ลาย
เจ้า
เออโอเค
บอกข่อยนี่ได้หลาย
วันนี้ไปก็ได้ ทางนั้นเขาจะเอาตึกแห่พี่น้องแต่ว่า เอาโกนขึ้นมาแล้วปลามันเข้าโกนสิงัดเอา ในโกนเลย เพิ่นว่าปลาคอใหญ่เพิ่นว่า ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องเมื่อแล้วบานนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะช่องเขยหล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีไป เล่นน้ำเลยตามสบายเด็กๆ